เนี่ย ชบาไม่ต้องเป็นห่วงนะต่อไปนี้เนี่ยซ่องโจรทั้งหมดอยู่ในการดูแลของพี่รวมทั้งชบาเองด้วย จะกัดไหมเนี่ย
จำได้ว่าที่คุยกันไว้อะ
ว่าไงนะ
อันเนี้ยเด็กกู
อ๋อคนนี้เหรอที่บอกนะ
เด็กกู
รู้แล้วนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าทำเผื่อ
ทำเผื่อ
ไม่ได้อยากทำเลยแต่ว่าที่จับ
ยังไง
หอมกอดอะไรเนี่ย ก็ทำเผื่อพี่ไง
จริงป่ะน่ะ
พี่ไม่รู้สึกเหรอ
เริ่มขนลุกแล้ว
เอ้ยยังไงยังไง
มึงทำเผื่อกูจริงๆเหรอเนี่ย เอาจริงๆขอบใจมาก ได้จังหวะกอด ได้จังหวะจูบเดี๋ยวกูจะรอรับมึงทำเผื่อกูเยอะนะเอาให้เต็มที่เลย
ได้เลยได้เลย
ได้จับไปจับไปจับไป อุ้ยขนลุก
ลองดมสิลองดมสิมีไหม มีกลิ่นเขาด้วย ไม่มีเลย
รับรางวัลกัน
ต้องไปดมเอง
เห็นไหมรู้สึกไหม
เอ้ยจะจับมือ
กูทำเผื่อ
ขาโก่งไปข้างนึงเลยกูว่า
กระโปรงเขา
กระโปรงแน่เลย
กระโปรงเขา
ขอบคุณครับ
คนบ้าจะมาเดินอย่างนี้เห็น
ขอบคุณเชียร์นิดนะคะ
บ้าไอ้นางเอกที่ไหนเดินยังไง
ขอบคุณค่ะ
คงไม่ใช่เนาะ
นาฏศิลป์ ไม่มีอะไรทำว่างๆมานั่งกินหนมเล่นกันมา
เฮ้ยของเขา
ไม่เป็นไรอยู่ที่กูแล้ว
ขาโก่งเหรอ
กระโปรงเขากระโปรง
มันเป็นกระโปรงมันเป็นสไตล์ไงจ๊ะ
เป็นแฟชั่น
อ๋อ เป็นแฟชั่น
จ้ะ
นึกว่าเรื่องนี้
<laughs> เป็นแฟชั่น คือของมึงไม่ได้นะของมึงก็ไม่ของมึงไม่ใช่แฟชั่นของมึงเป็นอะไรนะ
ฮะ
ตังเรื่องตังเรื่อง
แต่โลกแต่โลก
อ๋อขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวคุยกับกูหน่อยนะมึงเนี่ย
หากว่าพี่มีเรื่องอะไรสงสัย
เป็นเดอะมอลล์อะไร
พี่ถามชบาได้ทุกเรื่องเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเกรงใจนะ
อ๋อ พี่ไม่มีอะไรสงสัยหรอกแต่ว่าพี่มีบางอย่างที่พี่อยากจะบอก
บอกอะไรเหรอจ๊ะ
ให้ชบาได้รู้นะจ๊ะ
จ๊ะพี่ บอกอะไร
เอาไว้ ตั้งใจฟังนะ
มึงทำไหม
พี่จะ ค่อยๆบอกช้าๆชบาตั้งใจฟังพี่นะ
เดี๋ยวกูมานะทำเผื่อกูเยอะๆนะเดี๋ยวกูรออยู่ข้างหลังเต็มที่เลย
ตื่นเต้นแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะบอกอะไรชบาทำตัวไม่ถูกเลยจ้ะพี่
ไม่เป็นไรหรอกนะ ทำตัวสบายๆเราเพิ่งจะเจอกันครั้งแรกเอง
จ้ะพี่
น้องจ๋า อยากจะสา
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
รภา
ขอบคุณนะครับ
พ ให้ น้องได้ทราบถึงความในใจ
ฟังเลยเนี่ย
หากคืนเก็บงำกล้ำกลืนต่อไป